สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอล แปดแปด ครับ กับการวิเคราะห์เจาะลึกที่คอบอลมั่นใจได้ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด See First เพื่อเห็นก่อน และเป็นการ support ช่องช็อตเด็ดบอล แปดแปด ด้วยนะครับ และสามารถเข้าไปรับทีเด็ดประจำวันพร้อมสเต็ปได้เลยที่ ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เจน ส่วนคู่บอลเต็ง วี ไอ พี คือวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่ม เบลเยียมพบเนเธอร์แลนด์ เวลาคิกออฟ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแฮนดิแคปเบลเยียมต่อปอ ปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมฟอร์มใช้ได้นัดนี้นำทีมโดยเควินเดอบรอยน์อัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ฟอร์มกำลังดีไม่แพ้ใครมา เก้า นัดติดต่อกัน เบลเยียมโรเบโต มาร์ติเนสเทรนเนอร์ของทีมได้เรียกผู้เล่นเข้ามาติดทีมชุดนี้ สามสิบสอง คนนำทัพโดยเอเดนอาซา เควินเดอบรอยน์โรเมลูลูกากู และยูริติลิมอง แต่ไม่สามารถใช้งานติโบกูตัว และเจสันเดียเนอร์ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบ และข้อเท้าตามลำดับ ต้องถอนตัวออกจากทีม ส่วนการจัดทัพหน้ามันในระบบ สาม สี่ สาม โดยที่โรเมลูลูกากู ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีเอเดนอาซาและเควินเดอบรอยน์ขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นซ้ายขวา ขณะที่แดนกลางจะเป็นหน้าที่ของยูริเตลิมอง และอักเซลวิเซลคอยเดินเกมผนึกกำลังกับวิงแบ็กซ้ายขวาอย่างยานิก การาสโกและโทมัสเมอร์นิเย่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานโทบี้ อันโดเวโล เดลิก โมยาต้า และเยนไฟโตเกนคุมหลังบ้านอยู่หน้าผู้รักษาประตูอย่างโคเอน คาสติลทำหน้าที่เฝ้าเสา ขณะที่เนเธอร์แลนด์หลุยส์ฟานเกาเทรนเนอร์ของทีมได้เรียกผู้เล่นมาติดทีมชุดนี้ ยี่สิบหก คนนำทัพโดยเฟอร์จิลฟานไดค์ เฟรงกี้ เดยอง เมมฟิสเดปาย โดยที่ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนทำให้จัดทัพผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยที่เมมฟิสเดปายจะได้ผนึกกำลังในแดนหน้าร่วมกับวูดเวคคอสพร้อมกับมีสตีเฟน เบอร์ไกเทน คูไมเนอร์ และแฟรงกี้ เดยอง คอยเดินเกมขนาบข้างด้วยวิงแบ็กซ้ายขวาอย่างเดลิบลิน และเดนเซล ดุมฟิส ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานมาไทเดลิก เฟอร์จิฟานไดและเนธานอาเก้คุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างมาร์คเฟรเคนทำหน้าที่เฝ้าเสา สำหรับศึกบ้านพี่เมืองน้องต้องยอมรับว่าทีมเยือนเนเธอร์แลนด์เข้าใกล้ช่วงท็อปฟอร์มขึ้นเรื่อยๆ จากขุมกำลังสายเลือดใหม่ที่เข้ามาเติมไฟให้กับทีม แน่นอนว่าการไล่เจ้าเยอรมันในแมตช์อุ่นเครื่องผลล่าสุดยิ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาคัมแบ็กแล้ว ฉะนั้นด้านศักยภาพหรือความเข้มจึงไม่เป็นรองเจ้าถิ่นขณะเดียวกันเบลเยียมจะไม่มีชื่อติโบกูตัวนายด่านมือหนึ่งที่พึ่งพาได้กับเจสันเดเยอร์ในรับที่กำลังงานดีซึ่งมีอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งคู่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของแมตช์นี้ก็ได้เชื่อว่าแมตช์แรกประเดิมเนชั่นลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม น่าจะไม่มีใครยอมใคร ในทางคู่นี้ให้ลองเนเธอร์แลนด์แดนศรีวิไลถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็สนได้เลย ขอให้ท่านมีความสุขและสนุกกับการเชียร์ฟุตบอลในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด See First เพื่อเห็นก่อนให้ช่องช็อตเด็ดบอลแปดแปดกันด้วยนะครับและสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ได้ ติดตามผลงานเด็ดๆได้ที่ ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เจน วันนี้ช็อตเด็ดบอลแปดแปดลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ